อันตรายมากนะ ถ้าไม่มีความรู้อย่าจับ ห้ามจับเป็นเด็ดขาด หลายคนผิดพลาดเพราะเรื่องนี้มาเยอะกันแล้วนะ
อืม
บางคนหูตาไม่ไวทักษะไม่สูงพอ
อืม
เรื่องนี้ต้องไร้เทียมทานประมาณนึงเลย
อืม
ความเงียบ ความเงียบ
เต้ย
เดี๋ยวยายได้ยิน
เต้ย เต้ย เต้ย
เดี๋ยวยายได้ยิน
โอ้ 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 ยายมึงเล่นลาบูบูเหรอ
ไม่ใช่ของยายเหรอ ไม่ใช่ของยายเหรอ
ของกูค่ะ
ก็คิดว่ายายมานั่งอยู่แถวนี้ โหร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวเหอะ
ไม่คุ้มเลย
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เอาอีกแล้ว
หลายคนพลาดเยอะมากนะ ยังไงเห็นแล้วก็เก็บด้วยล่ะ แต่ไม่เห็น
เงียบๆเลยเนาะ
เงียบ อะไรที่ลืมได้ ลืมไปก่อน บางทีเรื่องราวมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันก็ให้อภัยกันได้
ใครบอก
ถือว่าอันตรายมากเลยนะ
แล้วจะไปไหน
น่าจะต้องหวีผมใหม่หรือเปล่า น่าจะต้องหวีผมใหม่หรือเปล่า